ครับสถานการณ์น้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองเชียงรายขณะนี้นะครับหลายพื้นที่ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วประชาชนเองก็ได้เริ่มออกมาทำความสะอาดบ้านเรือนของตนเองโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครเชียงรายครับ แม้ว่าแม่น้ำกกที่ไหลผ่านเขตเทศบาลนครเชียงรายจะลดระดับต่ำลงกว่าตลิ่งแล้วแต่ดินโคลนจำนวนมากยังคงถูกกองทับถมอยู่ในพื้นที่ต่างๆในชุมชนริมกกตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายเนื่องจากเป็นพื้นที่ติดกับริมแม่น้ำกกทำให้มีดินโคลนสูงถึง 20-30 เซนติเมตร ชาวบ้านบางส่วนได้เริ่มทำความสะอาดบ้านแล้วครับ อย่างเช่นบ้านของนางแว่นเขื่อนสุวรรณที่ต้องจ้างแรงงานข้ามชาติมาช่วยในการทำความสะอาดบ้านซึ่งชาวบ้านรายนี้บอกว่าเหตุการณ์อุทกภัยครั้งนี้ทำให้ร้านขายของชำของตนเองเสียหายทั้งหมดปัจจุบันไม่มีทุนในการซื้อของมาขายแล้วครับจึงต้องการให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาความเสียหายครับ
แอร์จมน้ำเสียหมดเลยเสียแม่เสียหายมากเลย
ตอนนี้คือต้องการเป็นตัวเงินนะแม่เนาะ
ตัวเงินมากกว่าเนาะพอจะได้มาทำ
เพราะว่า ถ้าจะให้เป็นอย่างอื่นมันก็ไม่สามารถนะแม่
แม่ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นตัวเงินเราจะสมมติปั๊มเนี่ยเราก็ไม่ซื้อเนาะ ถามชาวบ้านเขาว่าที่เขาเงินเขาดีเขาก็ไปซื้อมา 3,000 กว่าเนาะ เราก็ยังไม่ได้ซื้อนะเพียงแต่เราก็อยากจะทำทางไหนมันนี่ก็เพราะมันมีขี้ดินขี้โคลนเยอะเนาะ เราไปจ้างพม่าหมู่พม่า 3,000 บาทยังไม่เสร็จเลย
ด้านนายอำเภอเมืองระบุว่าขณะนี้เหตุน้ำท่วมในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงรายนะครับกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ในพื้นที่นอกเขตเทศบาลนครเชียงรายยังคงมีหลายชุมชนที่ถูกน้ำท่วมอยู่แต่สถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้นครับโดยคาดการณ์ว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติภายใน 2-3 วันนี้หากไม่มีมวลน้ำก้อนใหญ่เข้ามาเติมโดยอุทกภัยในครั้งนี้นะครับเขตเทศบาลเมืองนครเขตอำเภอเมืองครับมีผู้เดือดร้อนกว่า 47,000 คนซึ่งทางภาครัฐจะเร่งดำเนินการช่วยเหลือต่อไปโดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้าและน้ำประปาที่ขณะนี้ได้รับความเสียหายหลายจุดครับ
แต่ปัญหาที่เราจะต้อง คิดและวางแผนดำเนินการต่อคือการฟื้นฟูการดูแล ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีหลายส่วนเข้ามาอย่างเช่นเลขาสทนช.ก็จะมาดูมวลน้ำหลังจากน้ำลดเนี่ยมันท่วมขังที่ไหนมาปริมาณประเมินและจะสูบออกให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็วันนี้มีผู้ตรวจของกระทรวงสาธารณสุขทีมแพทย์และทางจังหวัดก็มอบหมายให้นายอำเภอ มาดูแลนะครับว่าหลังจากนี้ดูแลเรื่องสุขภาพในเรื่องอะไรต่างๆ เรื่อง บ้านเรือนเราจะทำยังไง
จากปัญหาอุทกภัยจากแม่น้ำกกหลากเข้าท่วมจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้นะครับได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างซึ่งอีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงในพื้นที่รอบนอกเขตเทศบาลนครเชียงรายคือบริเวณบ้านกระเหรี่ยงรวมมิตรตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายครับโดยภาพมุมสูงแสดงให้เห็นถึงความเสียหายของชุมชนบ้านกระเหรี่ยงรวมมิตรโดยหมู่บ้านนี้มีประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่กว่า 3,000 คนมีบ้านประชาชนประมาณ 300 หลังคาเรือน มีบ้านที่ถูกน้ำกกทะลักเข้าท่วมมากกว่า 150 หลังในจำนวนนี้มี 50 หลังถูกกระแสน้ำซัดจนบ้านพัง บ้านบางหลังนะครับหายไปทั้งหลังไปกับสายน้ำแม้ว่าจะมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอครับเนื่องจากความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นวงกว้างอุปกรณ์ฟื้นฟูทำความสะอาด รวมถึงสิ่งของอุปโภคและบริโภคยังคงขาดแคลนครับจึงยังคงต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเร่งด่วนครับ ครับจากการลงพื้นที่สำรวจในวันนี้นะครับประชาชนที่ได้เริ่มทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเองก็สะท้อนออกมานะครับว่าสิ่งที่ยังขาดณขณะนี้คือขาดน้ำสะอาดรวมถึงไฟฟ้าครับและอีกสิ่งหนึ่งก็คือยารักษาโรคน้ำกัดเท้าเนื่องจากก่อนหน้านี้พวกเขาต้องแช่น้ำเป็นเวลานานและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้ครับ
ขอบคุณคุณปัดค่ะ